กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ และฟันธงฟุตบอลนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 อยู่กับช่องบิลลี่บ้านผลบอลนะครับสำหรับคนที่ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปหรือว่ารู้จักคลิปเราเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ทำคลิปดีๆคลิปฟรีๆแบบนี้ต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับโดยช่องของเราครับก็จะมาวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล 5 คู่ครับที่เราคัดมาแล้วเนื้อๆเน้นๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ ลองอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับในทัศนะที่เราเอามาเทียบเอามาให้ดูนะครับโดยเราเองจะอิงจากสถิติที่เป็นทางการจากเว็บไซต์ต่างๆที่น่าเชื่อถือนะครับเราวิเคราะห์กันเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับเพื่อนปรึกษาเพื่อนนะครับเราจะไม่ได้วางตัวเป็นกูรูเพื่อมาบังคับหรือมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ย เราไม่ได้มาชี้นิ้วให้คุณผู้ชมว่าต้องทำตามเรานะครับแต่ว่าให้มาวิเคราะห์ร่วมกันถ้าเกิดคุณผู้ชมมองว่าคู่ไหนน่าจะดีกว่าก็บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าเราเองก็จะได้เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันแล้วก็ ให้ทีเด็ดให้ความรู้เรื่องฟุตบอลแก่กันและกันเพื่อไปสู่เป้าหมายของเราเป้าหมายเดียวกันก็คือ ทุกคนมีกำไรแล้วก็บวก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 กันทุกคนเลยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมจะนำมาวิเคราะห์แกะเกานะครับให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยครับ คู่แรกครับคุณผู้ชมเป็นในส่วนของฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับ ทีมชาติไทยของเราครับบุกไปเจอจอร์เจียนะครับจอร์เจียเจ้าบ้านครับอยู่ในอันดับที่ 79 ของโลกส่วนทีมชาติไทยของเราอยู่ในอันดับที่ 112 นะครับโดยทีมชาติไทยต่อ ขออภัยทีมชาติไทยรองครับเป็นรอง 2 ลูกเลย จะเตะในเวลา 5 ทุ่มตรงวันนี้นะครับ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับก็จะจบราวๆตีหนึ่งเลยนะครับใครที่สามารถนอนดึกได้ครับวันศุกร์ไม่ได้มีธุระจะไปไหนนี่ พลาดไม่ได้ครับนานๆทีจะได้เห็นทีมชาติไทยเนี่ย บุกไปอุ่นเครื่องที่ยุโรปนะครับโอ้โหไม่ได้เห็นง่ายๆแน่นอนครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ต้องบอกว่าเหน็บหนาวครับ 10 ถึง 11 องศาเลยทีเดียวแต่ว่าที่น่าแปลกใจครับโอ้โหทีมชาติไทยของเรา เห็นว่าได้ข่าวว่าวาริกเองเนี่ยไม่ได้มีชุดแขนยาวนะ ทีมชาติไทยจะใส่เป็นเสื้อแข่งแขนสั้นนะครับแล้วก็มีฮีทเทคข้างในเป็นฮีทเทคแขนยาวเสื้อรัดรูปนะครับแล้วก็ใส่ถุงมือซึ่งมันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วมันควรจะผลิตเสื้อแขนยาวไปแล้วไปเลยรู้แล้วรู้รอดนะครับอย่างตอนสมัย แกสปอร์ตเขาทำเนี่ยก็มีแขนยาวให้ทีมชาติไทยไปแข่งนะครับแล้วก็มีออกมาวางจำหน่ายให้แฟนบอลด้วยนะผมเองก็ได้ซื้อมาเก็บสะสมไว้1ตัวด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดแขนยาว ก็ไม่รู้จะเป็นไงครับว่าจะหนาวขนาดไหนครับคือต้องใส่เสื้อแขนสั้นกับ Heattech เนี่ย คือมันก็แบกนะจริงๆมันต้องมี Heattech ด้วยแล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวด้วยเนาะมันถึงจะโอเคอ่ะสำหรับผมนะครับคือแค่ถ้าไม่ผลิตขายไม่เป็นไรอ่ะแต่ควรจะผลิตให้นักเตะได้สวมใส่นะครับ เราเองไปดูกันเลยครับว่าความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเป็นอย่างไรบ้างครับโดยบอกก่อนครับว่าไทยชุดนี้ เหมือนขนทีมชุดU23 บวกกับผู้เล่นอายุเกินนิดหน่อยไปทำการแข่งขันนะครับโดยตัวหลักๆอย่างเช่นชนาธิปธีรศิลป์อะไรพวกนี้สารัชอยู่เย็นชัน ใครอีกอะธีรทรบุญทันพวกนี้ไม่ได้ไปเลยนะครับก็จะมีเนี่ยแหละครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับมีชานรงค์นะครับ มี เนี่ยครับปุรเชษฐ์ทอดสนิทยศกรนะครับมีเอเลนตอเลาะครับเนี่ยที่จะไปประคองน้องๆด้วยนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวครับเขาก็บอกว่าเมื่อวานครับที่ผ่านมาครับตอน 2 ทุ่มครับตามเวลาประเทศไทยนะครับณสนามฝึกซ้อมภายในบริเวณ มิเคลเมสกี้สเตเดียมนะครับกรุง ทาลิบิซีนะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะอุ่นเครื่องพบกับ จอร์เจียนั่นเองนะครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับนักเตะทั้ง 22 คนของทีมชาติไทยได้ลงฝึกซ้อมโดยไร้ผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งที่ประเทศจอร์เจียอุณหภูมิสูงขึ้นจากเมื่อวันก่อนนะครับโดยอุณหภูมิเฉลี่ย 15 องศาเซลเซียสมีแสงแดดให้อบอุ่นบ้างนะครับระหว่างซ้อมซึ่งการฝึกซ้อมก็เน้นไปที่การเข้าทำการเล่นลูกตั้งเตะครับรุกและรับนะครับใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง ความเคลื่อนไหวมีไหมเอ่ย ไม่มีเลยเหรอ อะไรเนี่ย นี่ดีกว่านี่บอกว่า7ข้อรู้จักจอร์เจียด่านทดสอบแรกของทีมชาติไทยในการทัวร์ยุโรปนะครับ เขาบอกว่าด้วยความที่เป็นประเทศที่แตกตัวออกจากสหภาพโซเวียตนะครับพวกเขาจึง เพิ่งจะมาเป็นสมาชิกของฟีฟ่าได้ไม่นานนักนะครับและจากการที่เป็นชาติเล็กๆเช่นกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยูโรหรือว่าเวิลด์คัพจอร์เจียไม่เคยได้เฉียดเข้าใกล้เลยสักครั้งนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือการเข้าไปถึงรอบเพย์ออฟของยูโร 2020 แต่ว่าก็ปาชัยให้กับนอร์ทมาซิโดเนียไปหวุดหวิด 0-1 ครับชวดตั๋วไป ไปเล่นในรอบสุดท้ายชิงแชมป์ยุโรปแบบน่าเสียดายนะครับ โดยฟุตบอลของพวกเขาเนี่ย เน้นเรื่องของเทคนิคนะครับและการที่ปัจจุบันบรรดาผู้เล่นอายุน้อยกำลังไปได้สวยในลีกยุโรปมันจึงทำให้จอร์เจียมีแท็กติกหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับที่นำโดยทางด้านของคาวิชาควาสตัสสเตเคียสถูกปะวะ คาวิชา ควารัสสเตเลียสตาร์นะผมอ่านถูกป่ะสตาร์ของนาโปลีนะครับซึ่งเป็นที่หมายตาของสโมสรใหญ่ทั่วทวีปผมไม่รู้จักเลยขออภัยนะคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปนะครับใครหลายคนที่ดูการวิเคราะห์ของผมมาเนี่ยผมจะเน้นผมจะชำนาญเรื่องของฟุตบอลเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบนาโปลีอะไรเงี้ยมีผู้เล่นโดยเฉพาะแบบชาติอย่างจอร์เจียอาจจะไม่ทราบอาจจะอ่านชื่อผิดชื่อถูกเนี่ยก็ด่าอยากด่าก็ด่าได้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจก็เป็นกำลังใจได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ช่ำชองทุกเรื่องจริงๆนะครับส่วนใครที่เก่งกว่าผมชำนาญกว่าผมก็ให้ความรู้แก่กันได้นะครับเราแชร์กันได้ครับคุณผู้ชม ส่วนทางด้านของวิลลี่ซายอลเนี่ยตำนานแบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศสและบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาเป็นกุนซือของจอร์เจียตั้งแต่ปี 2021 นะครับและด้วยประสบการณ์ที่มีทั้ง ในสมัยที่เป็นนักเตะรวมถึงงานโค้ชผลงานของเขากับทัพทางด้านของจาวาโรสเนบี้นั้นถือว่าไม่เลวทีเดียวครับแม้ว่าสถิติการคุมทีมจะแพ้ 11 จาก 27 นัดแต่การชนะชาติที่ใหญ่กว่าไม่ว่าจะเป็นบอสเนียโรมาเนียเบลเกเรียหรือแม้แต่ทั้งสวีเดนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับและซึ่งเนี่ยต้องให้เครดิตกับเทรนเนอร์วัย 46 ปีคนนี้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมโอ้ถ้าเราจะเจาะลึกทีมชาติไทยเนี่ยเกรงว่า 20 นาที 30 นาทีของเราเนี่ยจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเราไปที่ทัศนะและฟันธงกันเลยแล้วกันนะครับราคาอย่างที่บอกไปครับว่าไทยของเรารอง 2 ลูกครับโดยทั้ง2ทีมเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแล้ววันนี้ไทยเองออกมาเยือนทีมจากยุโรปเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะครับผู้เล่นตัวหลักของไทยชุดนี้ไม่ค่อยได้มาเลย แล้ว ด้วยการที่จอร์เจียเนี่ย full team มาเลยนะครับได้คุ้นชินสภาพอากาศการเล่นเป็นเจ้าบ้านรวมถึง ความแข็งแกร่งของรูปร่างสไตล์การเล่นต่างๆนะครับผมว่ายังไง ต่อให้เอาชุดใหญ่มายังจะสู้ไม่ได้เลยนะพูดตรงๆนะอันดับโลกก็ห่างกันโอ้โหแทบจะ1เท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมไอใจก็เชียร์ไทยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเชียร์ให้มันรวยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกความรวยเนี่ยผมว่าต้องเลือกจอร์เจียครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับจอร์เจียเชียร์แล้วรวย คือผมว่าทีมชาติไทยสู้สนุกครับแต่ว่าน่าจะโดนนะ2ผมว่า3 เม็ดแต่ผมว่ามีอ่ะ คุณผู้ชม แต่ยังไงก็ลึกๆก็คือเชียร์ทีมชาติไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่านะครับเราเองมาลงทุนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันชัวร์ที่สุดใช่ไหม ส่วนคู่ต่อไปครับคุณผู้ชมไปกันที่ ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันต่อเลยครับ ไหนอะ สเปนพบกับสกอตแลนด์ ไหนล่ะ ผมเลือกไว้สเปนพบกับสกอตแลนด์นะครับ เฮ้ยไปไหนอะ อยู่นี่นะครับเป็นฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับ คู่นี้สเปนต่อ 1.5 ครับ ต่อลูกครึ่งครับคุณผู้ชม สเปนอันดับ 10 ของโลกนะครับจะพบกับสกอตแลนด์ทีมอันดับ 31 ของโลก บทวิเคราะห์เองพอมีอยู่ครับ โอ้ทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับเป็นสกอตแลนด์ ชนะได้ 1 นะครับแล้วก็ สเปนชนะได้ 2 นัดนะครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ สเปนเอง ก็เพราะอันเว็บนี้เขาให้ดูผลงาน 5 หลังสุดที่เจอกันเลยเนาะก็มีเนี่ยครับ สกอตแลนด์ชนะ 2-0 สเปนชนะ 3-1 สกอตแลนด์แพ้ 2-3 เสมอ 1-1 แล้วก็สเปนชนะ 1-0 นะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมชาติสเปนครับชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับมีชนะไซปรัส เราต้องเลือกตั้งแต่ข้างบนมาใช่ไหมอันนี้มีแพ้สกอตแลนด์ 2-0 ครับชนะอิตาลี 2-1 เสมอโครเอเชีย 0-0 ครับชนะจอร์เจีย 7-1 จอร์เจียที่จะเจอกับไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ชนะไซปรัส 6-0 ครับ โดยทัพกระทิงดุทีมชาติสเปนรั้งรองจ่าฝูงณเวลานี้นะครับแข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 ได้ 16 เสียเพียงแค่ 3 ครับมี 9 คะแนนแต่ว่าแข่งน้อยกว่าทีมอื่นในกลุ่มอยู่ 1 นัดนะครับนัดนี้ก็เป็นเกมให้พวกเขาได้ล้างตาหลังจากที่เกมแรกเนี่ยบุกไป เยือนสกอตแลนด์และพ่ายมา 2-0 นะครับโดยความพร้อมของทีมในแมตช์นี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายครับคือทางด้านของลามินยามานครับและทางด้านของ เยเรมี่ปิโน่นะครับ ความ น่าจะหมายความว่านะครับหลุย เดลาฟอนเต้นะครับกุนซือของทีมชาติสเปนเนี่ยจะจับทัดในระบบ 4-3-3 นะครับแผง back four ก็น่าจะเป็นทางด้านของ นาบี้กาบาคาวนะครับ โรบินเรอนอร์มานนะครับ ไอเมริกลาปอตนะครับแล้วก็อเล็กเบลเต้นะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมส่วนไปทางด้าน สกอตแลนด์กันบ้างครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง4ครับแพ้เพียงแค่1เกมนะครับคุณผู้ชมมีชนะสเปน 2-0 ครับ ชนะนอร์เวย์ 2-1 ชนะจอร์เจีย 2-0 ครับชนะไซปรัส 3-0 และแพ้อังกฤษ1-3 ครับ วิเคราะห์กันเลยครับฟันธงกันเลยแล้วกันครับไปอย่างเร็วครับ ทั้ง2ทีมครับอย่างที่บอกไปครับว่าเจอกันก็เป็นทางด้านของสเปนนะครับชนะและสถิติดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าแม้ว่าสกอตแลนด์จะแพ้เองนะครับก็แพ้ไม่ค่อยขาดครับสเปนเองฟอร์มเริ่มดีขึ้นแต่ว่าสกอตแลนด์เองก็ฟอร์มดีใช้ได้เช่นกันวันนี้ผู้เล่นตัวหลักของทั้งสองทีมมาจัดเต็มกันแน่นอนครับแต่ว่ามองว่าทีมเยือนสกอตแลนด์ไม่น่าจะแพ้ขาดถึงขนาด 2-0 3-0 นะครับอาจจะแพ้เพียงแค่ไม่เกิน1ลูกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับสกอตแลนด์แดนสวรรค์ครับ และคู่ต่อไปครับเราไปกันที่อาร์เจนตินาพบปารากวัยครับ คู่นี้อาร์เจนตินาเอง ต่อ 1.5 นะครับต่อ 1 ลูกครึ่งนะครับ อาร์เจนตินาครับทีมอันดับ 1 ของโลกณปัจจุบันครับ FIFA Ranking นะครับจะพบว่าปารากวัยทีมอันดับที่ 52 ครับ คู่ที่เป็นฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับคุณผู้ชม อะไรเนี่ยเจนตินา มีไหม อ่ะข้อมูลเพิ่มเติมไม่เป็นไรไม่มีเราดูกันที่ข้อมูลที่ผมหามาแล้วกันนะครับโดยเจอกัน10นัดหลังสุดครับอาร์เจนตินาชนะไป4ครับเสมอ5แพ้เพียงแค่1เกมเท่านั้นเองครับแต่เจอกันทีไรนะครับอาร์เจนตินาเองชนะไม่เคยเกิน2ลูกเลยนะครับคุณผู้ชม และอาร์เจนตินาเองครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยโหดมากๆครับชนะมา6นัดรวดแล้วสวนทางกับทางด้านปารากวัยนะครับที่6นัดหลังสุดชนะเพียงแค่1เท่านั้นเองแต่ดูแล้วปารากวัยน่าจะฟอร์ม ดีหรือไม่ดีเนี่ยเวลาเจอกับอาร์เจนตินาเนี่ยมักจะเล่นดีนะครับแม้ว่าฟอร์มอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดสับสนไปนิดนึง แม้ว่าทางด้านของปารากวัยเองเนี่ยอาจจะฟอร์มดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เวลาเจออาร์เจนตินาทีไรเนี่ยพวกเขามักจะเล่นดีและแพ้ไม่ขาดนะครับแล้วผมก็เลยมองว่าทีมเยือนมีลุ้นนะครับที่ลุ้นเนี่ยไม่ใช่หมายถึงลุ้นชนะอะไรนะลุ้นโดนไม่เกิน1เม็ดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผม ฟันธงไปเลยครับคุณผู้ชม ปารากวัยใสเลยครับ และคู่ที่4ครับเราไปกันที่บราซิลพบเวเนซุเอลาครับบราซิลทีมอันดับ3ของโลกจะพบกับเวเนซุเอลาทีมอันดับ53ของโลกครับ อ่ะไม่มีอีก มีไหมไม่มีไม่เป็นไรครับ เจอกัน10ครั้งหลังสุดเนี่ย บราซิลชนะไป8ครับเสมอ2ไม่มีแพ้เลยครับและฟอร์มช่วงหลังเองของบราซิลเองก็ถือว่าดีมากๆนะครับชนะมาหลายนัดแล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนเวเนซุเอลาที่ขึ้นชื่อเรื่องของนางงามเนี่ยสำหรับฟุตบอลแล้วก็เก่งแต่ในรังนะครับเวลาออกมาเยือนก็มักจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่บราซิลเองเล่นในบ้านมา6นัดเนี่ยชนะรวดเลยแล้ววันนี้ครับก็น่าจะชนะอีกเช่นเคยครับผมมองว่าชนะ น่าจะเกิน2เม็ดด้วยนะครับต่อ2ลูกใน3ลูกเนี่ยยิงสบาย4ลูกเผลอๆนะครับถึงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันตรงไปเลยครับกดบราซิลซิล3แต้มอย่างแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับคุณผู้ชมไปกันที่ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบเพย์ออฟนะครับเมียนมาจะพบกับมาเก๊านะครับคู่นี้ใครชนะเนี่ยจะไปร่วมสายกับ ไทย จีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ เนี่ยนะครับคู่แข่งของเราใน รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มรอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นี่ใครมีเวลาว่างนี่ดูนะครับควรดูครับจะแข่งในเวลา 16:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับคู่นี้เมียนมา ต่อถึง3เม็ดเลยครับคุณผู้ชม พม่าทีมอันดับ161ของโลกจะพบกับมาเก๊าทีมอันดับ185นะครับ เดี๋ยวดูสิครับว่าจะมีความพร้อมเพิ่มเติมในเว็บไซต์อื่นๆไหมครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเอาข้อมูลที่ผมหามาครับ มีแต่เป็นเหมือน6 6 6 โอ้วันที่แล้วอ่ะ โดยผลงาน5นัดหลังสุดของเมียนมาครับ ผลงานไม่ดีเลยครับแพ้รวดเลยครับ ก็ เริ่มตั้งแต่เนี่ยครับแพ้ญี่ปุ่นครับ 10-0แพ้คีร์กิสถาน 1-8-1 ทั้ง2เกมนะครับแล้วก็แพ้ทาจิสถาน 4-0 2 นัดเลยนะครับส่วนผลงาน อันนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าจะอัปเดตนะ อ๋อเขาหมายถึงฟุตบอลโลกคัดเลือกไงผลงาน5นัดหลังสุดในเอาเฉพาะรายการนี้อ่ะไม่เป็นไรนั้นก็ได้อยู่ มาเก๊ากันบ้างครับมาเก๊าเองผลงานดีกว่านะครับถ้าจะเทียบแบบผลงาน5นัดหลังสุดนะครับเพราะว่าพวกเขา ชนะได้ถึง2เกมครับเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมครับ มี เสมอกัมพูชาครับ 1-1 ชนะศรีลังกา 1-0 2 นัดนะครับแล้วก็ พวกเขา แพ้ครับแพ้ให้กับศรีลังกา2นัดเช่นกันครับเนี่ย 3-0 3-0 เลย สถิติอื่นๆก็ดังนี้ครับเจอกันมาทั้งหมด4ครั้งครับเป็นพม่าชนะรวดนะครับทั้ง4ครั้งเลยก็มีชนะสกอร์ 2-0 1-0 แล้วก็ 4-0 4-0 2 เกมนะครับโดยเมียนมาช่วงหลังมักเล่นเน้นผลการแข่งขันนะครับมีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับฟอร์มการเล่นยังไม่ถึงกับคำว่าแน่นอนเท่าไหร่นะครับสวนทางกับมาเก๊าเองครับที่แพ้มา4นัดติดต่อกันครับคือพม่าเนี่ยชนะ4นัดติดแต่มาเก๊าชนะแพ้มา4นัดติดนะครับ แถมเกมเยือนเนี่ยออกไปเล่น8เกมเนี่ยแพ้รวดนะครับสำหรับมาเก๊า แล้วว่าเวลาเจอเมียนมาทีไรก็ น่าจะแพ้ครับแต่แพ้ไม่ขาดแต่วันนี้ผมว่าพม่าเนี่ย น่าจะมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ คือเลทมันออกมา3เนี่ยแปลว่ามันมีอะไรสักอย่างแล้วเว็บเขารู้แล้วเว็บเขามองแล้วว่าจริงๆมันต้องยิง4ลูกแน่นอนถ้าคุณผู้ชม สังเกตนะครับถ้าคุณเล่นบอลมาเยอะเนี่ยถ้ามันต่อ3เนี่ยแปลว่าเขามั่นใจว่า 5-6 ลูกมีแน่เพราะฉะนั้นวัดใจไปเลยครับคู่นี้ผมฟันธงไปเลยครับ กดเมียนมานะครับ กดเมียนมาเนี่ยซ่าในรังอย่างแน่นอนครับส่วนถ้าบางคนอยากจะกดมาเก๊าอยากจะมีตังค์ไปเที่ยวแล้วก็ไม่ว่ากันคู่นี้ผมไม่ค่อยชัวร์แต่ถ้าให้ผมเลือกนะถ้าใครเชื่อใจผมไปพม่าแล้วกันนะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้ของช่องบิลลี่บ้านผลบอลของเรานะครับเอ้ยผมเปลี่ยนใจแล้วว่ะ ผมเปลี่ยนใจดีกว่า ผมเปลี่ยนใจผมว่าพม่ายิงไม่ถึงไม่รู้ดิอยู่ดีๆมันแวบเข้ามาในหัว ผมว่า กดมาเก๊าดีกว่ากดมาเก๊ามีตังไปเที่ยวแล้วดีกว่าครับ ไม่ใช่มาเก๊า888นะ อันนี้ทีมฟุตบอลนะครับ ครับก็อย่าลืมครับฝากกันไว้ด้วยครับกับช anel ของเราครับบิลลี่บ้านผลบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็รวมถึงอยากให้คอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีคนติดตามและดูกันอยู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ผลิตคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องของเราบิลลี่บ้านผลบอลนะครับก็จะมีคลิปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นประจำทุกวันหยุดแค่1วันครับคือวันจันทร์แล้วนอกเหนือจากนั้นเราลงคลิปทุกวันตั้งแต่เช้าก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ดูจากเวลาแล้วหมดเวลาแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ